รางวัลพระราชทานเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่าเป็นรางวัลที่เป็นเกียรติเป็นศักดิ์ศรี หลายโรงเรียนหรือเกือบทุกโรงเรียนก็ว่าได้ อยากจะได้รางวัลพระราชทานเพราะฉะนั้นหลายโรงเรียนเราก็ได้ดำเนินการเพื่อเข้ารับการประเมินรับรางวัลพระราชทานนะครับโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยก็เช่นกันนะครับในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เราก็ได้ส่งโรงเรียนเข้าประเมินสถานศึกษา รางวัลพระราชทานประเภทโรงเรียนมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ผลสุดท้ายโรงเรียนก็ได้รับคัดเลือกให้เป็นสถานศึกษารางวัลพระราชทานเป็นผลงานเป็นความดีที่สมเกียรติสมศักดิ์ศรีที่ได้รับรางวัลพระราชทานนะครับ ในส่วนของการดำเนินการรางวัลพระราชทานนั้นถือว่าเป็นรางวัลที่ทรงคุณค่าการบริหารจัดการก็ต้องเพียบพร้อม ครบถ้วนตามประเด็นของการประเมินด้านที่หนึ่งก็คือ คุณภาพของนักเรียนไม่ว่าด้านผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนผลงานทางวิชาการคุณลักษณะอันพึงประสงค์สมรรถนะที่สำคัญของลูกนักเรียนความสามารถในการสื่อสารความสามารถในการคิดความสามารถในการแก้ปัญหาการใช้ทักษะชีวิตหรือแม้แต่เรื่องของการใช้ เทคโนโลยีนะครับเพราะเหล่านี้เราต้องมุ่งเน้นไปสู่ความเป็นเลิศเพราะรางวัลพระราชทานนั้นเป็นรางวัลที่มีมาตรฐานของการประเมินที่ได้รับการยอมรับในระดับประเทศของไทยนะครับด้านที่สองคือด้านการบริหารหลักสูตรและงานวิชาการการจัดหลักสูตรจะต้องสนองความต้องการของลูกนักเรียนอย่างหลากหลายตามความถนัดความสนใจของลูกนักเรียนโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยเราได้ปรับปรุงหลักสูตรตั้งแต่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่สนองต่อความต้องการของลูกนักเรียนเช่น ห้องเรียนที่เป็นการพัฒนาไปสู่ สุขภาพวิทยาศาสตร์สุขภาพห้องเรียนที่พัฒนาไปสู่เรื่องของ วิทยาศาสตร์เทคโนโลยีหรือแม้แต่ภาษาหรือคณิตศาสตร์เชิงธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ให้ความสำคัญด้านภาษาด้านต่างๆเราจัดให้นักเรียนได้เรียนรู้ที่สอดคล้องกับความสามารถทักษะและก็อาชีพในอนาคตที่เป้าหมายที่ลูกนักเรียนอยากจะไปสู่ความสำเร็จในอาชีพที่เขาต้องการด้านการบริหารและการจัดการศึกษา เป็นจุดที่สำคัญในการที่จะนำพาโรงเรียนไปสู่คุณภาพโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยเป็นโรงเรียนมาตรฐานสากลเรายึดแนวของการบริหารจัดการคุณภาพตามเกณฑ์รางวัลคุณภาพหรือ ที คิว เอ Thailand Quality Award นะครับวันตัวนี้ก็เป็นตัวที่ นำโรงเรียนไปสู่ความเป็นเลิศ การจัดการ การนำโรงเรียน การสร้างวิสัยทัศน์ มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หรือแม้แต่การกำหนดตัวชี้วัดความสำเร็จ การมุ่งเน้นครูบุคลากร การเสริมสร้างการให้ครูบุคลากรนั้นมีความภักดีต่อโรงเรียน ถือว่าเป็นประเด็นสำคัญ และก็ในหมวดที่หกนั้นเป็นเรื่องของกระบวนการทำงาน ต้องมีระบบมีขั้นตอนเป็นไปตามแผนของการพัฒนาคุณภาพโรงเรียน หมวดที่เจ็ดก็จะส่งถึงผลลัพธ์ของผู้เรียน ผลลัพธ์ถึงการดำเนินการ การบริหารจัดการด้านงบประมาณ การนำองค์กร เพราะฉะนั้นล้วนแต่ส่งผลต่อคุณภาพของลูกนักเรียนที่มุ่งสู่ไปในลักษณะของความเป็นเลิศ โดยเฉพาะหาดใหญ่วิทยาลัยเราพัฒนาคุณภาพของลูกนักเรียนไปสู่ระดับนานาชาตินะครับ ก็มีรางวัลที่ลูกนักเรียนได้ในระดับนานาชาตินั้นก็หลากหลายมากมาย เราพัฒนามาอย่างต่อเนื่องนะครับ ด้านที่สี่เป็นการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นการเรียนการสอนการจัดกิจกรรมของครูก็ต้องเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยเฉพาะกิจกรรมการเรียนการสอนแบบเชิงรุกหรือ Active Learning มุ่งเน้นพัฒนาศักยภาพของครูให้สามารถตอบสนองการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการนิเทศกำกับติดตาม มีการตรวจสอบ มีการสร้างขวัญกำลังใจ มีการที่จะให้คุณครูนั้นเข้ารับการประเมินเพื่อรับรางวัล Best Practice เพราะทุกคนจะต้องพัฒนานวัตกรรมวิจัยในชั้นเรียนไปสู่กระบวนการของการจัดการเรียนการสอนที่ดี มีคุณภาพที่มุ่งเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนะครับ ด้านที่ห้าเป็นความดีเด่นของสถานศึกษา ด้านที่ห้าเนี่ยถือว่าเป็นจุดที่ความสำเร็จของโรงเรียนในการพัฒนาในการจัดหลักสูตรในการบริหารจัดการการเสริมสร้างคุณภาพลูกนักเรียนไปสู่ความเป็นเลิศนะครับ ต้องมีโครงการเด่นๆที่สนองตามแนวของพระราชดำริในเรื่องของปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง เราก็มีโครงการของการบูรณาการการเรียนรู้โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นฐาน โดยให้ลูกนักเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เสริมสร้างกระบวนการคิด คิดสร้างสรรค์ คิดวิเคราะห์ คิดในเรื่องของการที่จะประดิษฐ์คิดค้นนะครับ เชื่อมโยงกับวิชา ไอ เอส การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง ให้ลูกนักเรียนเรียนรู้เป็นโครงงานนั้นครูจะต้องจัดการเรียนการสอนที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญนะครับ เป็นกิจกรรม Active Learning เพราะฉะนั้นเราก็จะมีโครงงานที่ส่งเสริมด้านสมรรถนะของลูกนักเรียนได้เป็นอย่างดี ทั้งการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหา การใช้ทักษะชีวิตและก็การใช้สื่อเทคโนโลยีในเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนะครับ การที่จะพัฒนาศักยภาพของลูกนักเรียน เพราะกิจกรรมโครงงานก็ถือว่าเป็นกิจกรรมสำคัญนะครับ เพราะโครงการที่หนึ่งของโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยที่เป็นโครงการดีเด่นก็คือเรื่องของการบูรณาการการเรียนรู้โดยใช้หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นฐาน โครงการที่สองก็คือโครงการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยเรามีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน มีโมเดลตรีจักรโมเดล และก็มีโมเดลในเรื่องของการดูแลลูกนักเรียนโดยใช้พลังบวก โดยให้คุณครูระดับชั้นหัวหน้าระดับชั้นคุณครูที่ปรึกษาและก็หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ตลอดจนครูผู้สอนได้ดูแลช่วยเหลือนักเรียนที่มีความรักความเมตตาและก็ความเข้าใจ ส่งผลให้โรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยได้รับรางวัล ระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนระดับดีเยี่ยมนะครับใน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา และโครงการที่สามที่เรานำเสนอมาก็คือการนิเทศภายใน การนิเทศภายในนั้นเป็นการพัฒนาเป็นการ coaching and mentoring คุณครูไปสู่คุณภาพการเรียนการสอนนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะให้ความสำคัญในเรื่องของการสอนที่เน้นนักเรียนเป็นสำคัญโดยเฉพาะ Active Learning เพราะฉะนั้นเราจะมีกลุ่มของ พี แอล ซี ของคุณครูไม่ว่าเป็น Model Teacher Buddy Teacher และก็ Expert หรือ Administrator เข้ามารวมกลุ่มกัน แล้วก็มีการออกแบบการ เรียนการสอน มีการไปสังเกตการเรียนการสอน และก็ มา reflect ซึ่งกันและกัน และก็ไปสู่กระบวนการพัฒนา redesign วิเคราะห์ผู้เรียนกันใหม่นะครับ เพราะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นกระบวนการในการพัฒนาคุณภาพโดยใช้ห้องเรียนเป็นฐาน หลังจากนั้นทีมบริหารก็จะจัดกิจกรรม Learning Walk นะครับ กิจกรรม Learning Walk นั้นเราจะเข้าไป หนึ่ง ชั่วโมง แต่สามารถดูได้ ห้า ห้องเรียนนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะหมุนเวียนกันไป ดูห้องเรียนละ สิบ สิบสอง นาที แล้วก็หมุนกันไปครบทั้ง ห้า ห้อง หนึ่ง ห้องเรียน เราก็หมุนกันไป และก็จบไปครั้งหนึ่ง เราก็มา reflect กันว่าผลของการเรียนการสอนตรงนี้คุณครูมีความประทับใจทำอะไรได้ดี และก็ต้องปรับปรุงอย่างไร และก็ mentor ที่เข้าไปจะต้องให้คำแนะนำในการที่ปรับปรุงทำให้ครูนั้นได้ปรับปรุงการเรียนการสอนได้เป็นอย่างดีนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ได้รางวัลที่เป็นระบบของการนิเทศภายในในรูปแบบที่ เราสามารถเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับโรงเรียนอื่นๆได้ในระดับของเขตพื้นที่และก็ในระดับของสปท.นะครับเพราะฉะนั้นโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยมีระบบการนิเทศภายในที่เป็นแบบอย่างได้เพราะฉะนั้นเราก็ได้ระดับดีเยี่ยมของเขตพื้นที่และก็นำรูปแบบนี้ไปนำเสนอและก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับเพราะฉะนั้นการที่เราจะรับการประเมินรางวัลพระราชทานโรงเรียนต้องเตรียมความพร้อมมาอย่างต่อเนื่องอย่างน้อยสามปีโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยเราก็มีการพัฒนาคุณภาพอย่างต่อเนื่องมาก็ต้องขอขอบพระคุณผู้บริหาร คนก่อนๆที่ได้บริหารจัดการและก็ส่งต่อคุณภาพมาจนถึงปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผมก็ได้เข้ามา รับผิดชอบดูแลในตำแหน่งของผู้อำนวยการโรงเรียนหาดใหญ่วิทยาลัยนะครับ ก็สามารถเติมเต็มและก็จัดการเรียนรู้ที่ต่อยอดมายัง การพัฒนาคุณภาพได้อย่างครบถ้วนและก็นำมาสู่สถานศึกษารางวัลพระราชทานนะครับสมเกียรติสมศักดิ์ศรีเป็นผลงานที่มีความดีความงามอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นตรงนี้เป็นรางวัลที่ทุกคนภาคภูมิใจการที่จะได้รางวัลนี้มาก็ด้วยความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของทีมบริหารทีมของคุณครูทีมของลูกนักเรียนตลอดจนผู้ปกครองภาคีเครือข่ายของโรงเรียนได้ร่วมกันรังสรรค์และก็พัฒนาคุณภาพมาอย่างต่อเนื่องในโอกาสนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณภาคีเครือข่ายของโรงเรียนที่ให้การสนับสนุนดูแลโดยเฉพาะทีมของคุณครูนะครับที่เป็นกลไกในการที่จะพัฒนาการศึกษาของหาดใหญ่วิทยาลัยไปสู่ระดับนานาชาติและก็เป็นความคาดหวังของเราที่เราจะเป็นหนึ่งในภาคใต้และก็เป็นในระดับที่ต้นๆอย่างน้อยก็หนึ่งในห้าของระดับประเทศครับขอขอบคุณสวัสดีครับ